สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำนะคะ อาหารเสริมผู้ชายนะคะ ชูกิน 1 เม็ดก่อนออกศึกนะคะ ชู 1 เม็ดก่อนมีการบ้าน 15 นาทีรู้เรื่อง แข็งตัวเร็วภายใน 15 นาทีนะคะ กิน 1 เม็ดก่อนมี 15 นาที แข็งตัวเร็วอึดทนนานนะคะ บางท่านนะคะ ตอบโจทย์ได้ดีเบิ้ลรอบได้ด้วยนะคะ แล้วก็ของเมียนะคะของผู้หญิงเนาะกินแล้วอกฟูรูฟิตนะคะ กระชับมดลูกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะบำรุงผิวนะคะ ผิวใสเปล่งปลั่งนะคะ แล้วที่สำคัญเพิ่มอารมณ์ได้ด้วยนะคะ เพิ่มอารมณ์แบบความรักนะคะ เพิ่มอารมณ์แบบปลอดภัยนะคะ เซตนี้ราคายกเซตนะคะ ชาย 1 หญิง 1 นะคะ อย่างละ 1 เนาะเซตนี้ราคาอยู่ที่ 750 บาท ใครที่สนใจแจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็ฟีน่าจะแจ้งราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคาปกติ 1 กล่อง แล้วแต่อยากได้ของผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ 1 กล่องราคา 400 บาท 2 กล่อง 750 บาท 3 กล่อง 1,100 บาท 4 กล่อง 1,450 บาท 5 กล่อง 1,800 บาท คือคุ้มมาก ปลอดภัย มีอย.ปลอดภัย ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ขายดีมาก ฟีน่ากล้าขายนะคะ ทุกคนต้องลองนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องบนเตียงนะคะ ใครมีปัญหาในด้านอารมณ์นะคะ เรามาเปลี่ยนแปลง เรามาดูแลตัวเองนะคะ ตัวนี้เลย ไม่ดีจริง ไม่ขายนะคะ ไม่บอกต่อนะคะ ฟีน่าปัตตานีนะคะ โทรสั่งได้เลยที่เบอร์ 098-059-1323 ย้ำนะคะ 098-059-1323 ราคาที่แม่ค้าแจ้งไปนะคะสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็คือโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเหมาเหมา 50 บาท เพียงโทรมาแจ้งในเบอร์ 098-059-1323 แล้วแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้เลย โอนหรือว่าไปทางแจ้งมาได้เลยนะคะ แม่ค้ารอรับสายอยู่นะคะ แม่ค้าปัตตานีค่ะ